สวัสดีครับนายแพทย์นิธิหล่อเลิศรัตน์นะครับเป็นกุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลกรุงเทพครับ
ประเภทของรายการที่เด็กควรดู
ต้องเรียนว่ามันขึ้นกับวัยของเด็กนะครับโดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเด็กต่ำกว่า2ขวบเราไม่อยากให้ดูรายการประเภทไหนเลยแม้แต่ประเภทเดียวนะครับในเด็กในช่วงวัยที่เกิน5ขวบขึ้นไปนะครับก็เราก็คงสามารถจะเลือกรายการที่ดูแล้วมีเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของเด็กได้นะครับแต่ว่าพ่อแม่ควรจะดูอยู่เป็นเพื่อนนะฮะส่วนในวัย 2-5 ปีเนี่ยอันนี้แล้วแต่รายนะครับอาจจะดูบ้างได้แต่ก็ไม่อยากให้ดูเยอะมากนักเช่นเดียวกันถามว่ารายการมันก็คงแบ่งเป็น 2-3 ส่วนนะครับขึ้นกับวัตถุประสงค์ในการดูอันแรกก่อนเลยก็คือถ้าเกิดดูเพื่อความรู้นะครับเราอาจจะต้องดูพวกรายการข่าวรายการพวกสภาพแวดล้อมความเป็นไปบ้างหรือรายการที่มีการสอนนะฮะว่าเราจะใช้ชีวิตกันยังไงในส่วนที่2ก็คือถ้าเกิดดูเพื่อความบันเทิงนะครับก็คงต้องเลือกรายการบันเทิงที่มันไม่มี เนื้อหาที่ไม่เหมาะสมแฝงอยู่นะฮะอย่างที่เคยยกตัวอย่างไปว่าการ์ตูนบางอันก็มีเรื่องของความรุนแรงแทรกอยู่ค่อนข้างเยอะการ์ตูนบางเรื่องนะครับใช้ภาษาเหมือนกับเด็กอายุประมาณสัก 2-3 ขวบนะฮะถ้าเอาไปให้เด็กอายุประมาณสัก 5-6 ขวบดูเนี่ยเด็ก 5-6 ขวบก็อาจจะเกิดการเลียนแบบนะการใช้ภาษาในระดับนั้นนะฮะก็ทำให้การใช้ภาษาของเด็กเนี่ยไม่พัฒนาไปตามวัยเท่าที่ควรเขาแนะนำว่าเด็กเนี่ยถ้าดูรายการที่ ใกล้เคียงกับความเป็นจริงได้รายการสารคดีอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ มันจะทำให้เด็กมีเรื่องของมิติสัมพันธ์เนี่ยที่ดีกว่าเพราะว่าปัญหาของการ์ตูนก็คือหลายๆครั้งเนี่ยมันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนะฮะหรือว่ามันทำอะไรที่ชีวิตจริงทำไม่ได้เช่นคนเหาะได้นะฮะหรือว่าคนดำดินได้หรืออะไรก็ตามเนี่ยนะพวกนี้มันจะทำให้เด็ก มีความสับสนได้ในบางครั้งเกี่ยวกับโลกของความเป็นจริงนะฮะหรือการ์ตูนที่เคลื่อนไหวเร็วๆก็จะทำให้เด็กมีเรื่องของความอดทนนะที่ต่ำลงเพราะรู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องเสร็จเดี๋ยวนี้ทันทีนะฮะเพราะนี่บอกว่าบางทีการที่พ่อแม่นั่งดูด้วยแล้วก็ต้องกรองเนื้อหาให้เหมาะสมเนี่ยจะทำให้ลูกลดสิ่งต่างๆที่จะเจอเหล่านี้ได้ดีขึ้นผมคิดว่าถ้าเกิดจะดูทีวีหรือดูอะไรก็ตามดูสื่อพวกนี้เนี่ยไม่ควรจะปล่อยให้ลูกดูโดยลำพังนะฮะถ้าพ่อแม่ไม่ว่างก็ต้องมีผู้ใหญ่ที่เราคิดว่าไว้ใจได้นะอาจจะเป็นปู่ย่าตายายหรือใครก็ได้เพราะว่าผมคิดว่าวิจารณญาณของลูกเนี่ยสู้พ่อแม่ไม่ได้ นะฮะพ่อแม่จะรู้ได้ดีกว่าว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันมีอะไรที่มันไม่เหมาะสมแฝงอยู่ไหมนะฮะเด็กเนี่ยฮะเวลาดูเนี่ยเขาจะรับทุกอย่างนะฮะแล้วเขาจะรับว่าอ๋อในทีวีทำแบบนี้ได้ชีวิตจริงฉันก็น่าจะทำได้คือเด็กเนี่ยมันจะต้องมีการพัฒนาไปข้างหน้านะครับเพราะฉะนั้นถ้ามันมีช่องว่างบ้างเช่นสมมติเด็ก5ขวบดูเนื้อหาของเด็กระดับประมาณสัก 6-7 ขวบนะฮะก็สามารถที่จะทำให้เขาก้าวไปได้เร็วขึ้นได้บ้างนะครับแต่เช่นเดียวกันแต่ถ้าเกิดมันช่องว่างมันห่างกันเยอะมากๆเนี่ยนะฮะแล้วไม่มีคนที่ช่วยไกด์ช่วยแนะนำช่วยชี้แนะเวลาที่เด็กไม่เข้าใจเนี่ยเด็กก็อาจจะ เกิดความไม่สนใจเกิดความเบื่อหน่ายแล้วก็เลยผ่านไม่ดูไปเลย นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันก็ต้องมีอะไรที่มันเหมาะสมคือการกระตุ้นพัฒนาการเด็กเนี่ยครับมันเหมือนกับเราต้องผลักนิดๆนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าผลักจนหน้าขมำแต่ก็ไม่ใช่ว่าอยู่เฉยๆไม่ผลักเลยนะต้องผลักแบบพอดีพอดีให้เขาค่อยๆเข็นไปข้างหน้าช้าๆทีละนิดทีละนิดนะครับ